หนึ่งนะข้อมูลที่ทหารแจ้งผมเนี่ย เขาจะเปิดด่านวันที่หนึ่งพฤศจิกา เดี๋ยวคอยดู จริงหรือไม่จะเปิดด่านวันที่หนึ่งพฤศจิกานี่ทหารเขาเตือนผมว่าเขาได้รับคำสั่งแล้ว
จริงไหม
ฮะ
เนี่ยผมบอกถึงบอกว่ามันเร็วมากเลยนะ มันรวดเร็วมากเลย
ทำไมเขาถึงบอกไม่มีไม่มีเปิดด่าน
ก็เราลองดูไปสิ
ก็ไม่มีตอนนี้ไง
ก็จะเข้าไปนะครับรื้อถอน ก็ในเมื่อเขาไม่ออกเราก็เข้าไปรื้อถอนครับ
มันจะเกิดเรื่องราวบาน
แผ่นดินไทยแผ่นดินไทยครับอย่าลืมนะครับ เจ้าของบ้านเขาขอใช้สิทธิ์พูดดีๆให้ออกไม่ออกอย่าลืมนะครับรัฐบาลและกองทัพเนี่ยยื่นเส้นตาย ให้เขาออกตั้งแต่วันที่สิบตุลาแล้วนะครับสิบตุลาที่ผ่านมาไม่ใช่ชาวบ้าน ขีดเส้นตายนะผู้ว่าและกองทัพเป็นคนขีดเส้นตายให้พวกนี้ออกไปตั้งแต่วันที่สิบตุลาแล้วก็ไม่ออก ไม่ส่งแผนอพยพวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมวันศุกร์หน้าเนี่ยเวลาบ่ายโมงตรงเนี่ยชาวบ้านหนองจาน ร่วมกับพี่น้องคนไทยทั้งประเทศที่ เห็นว่านะครับเราเสียให้กับกัมพูชาอย่างไม่เป็นธรรมนะครับมานานแล้วนะครับเขาต้องออกไปก่อน นะเราขอให้เขาออกไปทั้งหมดก่อนแล้วจะมีการสำรวจหรือจะมีการพูดคุยจะ ใช้เทคโนโลยีไรด้าอะไรก็ก็ตามเนี่ยแต่พวกคุณต้องออกไปก่อนกลับไปสู่ประเทศคุณก่อนนะครับเราก็จะเข้าไป